สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงกองทัพยูเครนนั้นได้เปิดปฏิบัติการทำลายขบวนรถถังยานเกราะของรัสเซียครับที่พวกเขานั้นกำลังพยายามข้ามแม่น้ำซีวอสกี้โดเนตในแคว้นลูฮันครับ ซึ่งภาพจากมุมสูงที่ถ่ายโดยโดรนของยูเครนนั้นได้ปรากฏให้เห็นขบวนรถถังและยานเกราะของรัสเซียได้ถูกทำลายลงไปเป็นจำนวนมากเรียกว่าถูกละลายไปทั้งกองพันเลยทีเดียวครับซึ่งการทำลายขบวนรถถังของรัสเซียในครั้งนี้ยูเครนนั้นได้อ้างว่ากองพันทหารปืนใหญ่ของกองพลรถถังที่ สิบเจ็ด ยู เอ Army เป็นผู้เปิดฉากยิงทำลายขบวนรถถังของรัสเซียด้วยปืนใหญ่สนามอย่างหนักหน่วงนั่นเอง คุณผู้ชมครับนับได้ว่าความเสียหายครั้งนี้ของรัสเซียถือเป็นความสูญเสียอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่เริ่มสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจากแหล่งข้อมูลนั้นบอกว่ารัสเซียได้สูญเสียรถถังหลักแบบ ที เจ็ดสิบสอง บี Series ต่างๆจำนวน หก คันยานเกราะแบบ เอ็ม บี พี จำนวน สิบสี่ คันและยานเกราะอเนกประสงค์แบบ เอ็ม ที แอล บี จำนวน เจ็ด คันครับนอกจากนี้พวกเขายังเสียรถบรรทุกลำเลียงพลและยานเกราะแบบอื่นๆอีกจำนวน ห้า คันอีกด้วย โดยรถถังบางคันนั้นได้ถูกทำลายลงบริเวณใกล้ๆแม่น้ำและบางคันก็ถึงกับจมลงไปในแม่น้ำเลยก็มีส่วนยานเกราะที่หลบซ่อนตามป่าโปร่งก็ไม่รอดเช่นกันครับเพราะว่ารถถังเหล่านั้นไม่สามารถหลบซ่อนตนเองไปจากโดรนของยูเครนได้เลยเมื่อยูเครนนั้นสามารถจับตำแหน่งของรถถังของรัสเซียได้ปืนใหญ่ของยูเครนก็จะเปิดฉากระดมยิงรถถังของรัสเซียในทันทีส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างย่อยยับกับขบวนรถถังของรัสเซียอย่างที่ได้ปรากฏภาพให้เราเห็นเนี่ยครับเรียกได้ว่าสูญเสียอย่างหนักหรือละลายกันไปทั้งกองพันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้ปรากฏภาพวิดีโอจากทางฝั่งของยูเครนที่พวกเขานั้นได้แสดงการใช้งานปืนใหญ่สนามแบบ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งทางแอดมินคาดว่าปืนใหญ่สนามเหล่านี้ล่ะครับที่จะเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในสงครามของยูเครน จากรายงานที่ผ่านมาทางยูเครนนั้นได้รับมอบปืนใหญ่สนามแบบ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ความแม่นยำสูงจากสหรัฐอเมริกามากถึง เก้าสิบ กระบอกแคนาดา สี่ กระบอก และออสเตรเลีย หก กระบอก รวมๆแล้วก็เป็น หนึ่งร้อย กระบอกพอดีครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าทางยูเครนนั้นได้ส่งทหารออกไปฝึกการใช้งานปืนใหญ่ชนิดนี้นอกประเทศราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบ นายอีกด้วย ซึ่งก็เชื่อกันว่าทางยูเครนได้เตรียมการเรื่องนี้เอาไว้เป็นอย่างดี โดยเราจะได้เห็นเลยว่าการใช้งานปืนใหญ่สนามของพวกเขานั้นมีประสิทธิภาพเป็นที่น่ายำเกรงมากนะครับสำหรับกองทัพผู้รุกราน ซึ่งจากภาพที่เราได้เห็นซากยานเกราะของรัสเซียนั้น เราอาจจะไม่ได้เห็นศพของทหารรัสเซียเลย ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อพวกเขาถูกทหารปืนใหญ่ของยูเครนยิงโจมตี พวกเขาก็คงต้องรีบสละรถถังและยานเกราะของตน แล้วออกวิ่งหนีอย่างเร็วเพื่อเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนนั่นเองครับ ส่วนล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็มีข่าวที่น่าสนใจอีกว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ส่งทหารของพวกเขาออกไปฝึกการใช้งานปืนใหญ่อัตราจรแบบ พี แซด เอช สองพัน ของเยอรมนี ซึ่งปืนใหญ่อัตราจรของเยอรมันรุ่นนี้นับได้ว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ โดยเจ้า พี แซด เอช สองพัน นั้นมันเป็นปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ห้าสิบสอง คาลิเบอร์ แค่รถของพวกมันนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พอใช้ฐานรถเป็นแบบ Leopard สอง มาเป็นฐานของปืนใหญ่ชนิดนี้ครับ พี แซด เอช สองพัน มีระยะยิงไกลราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สามารถโหลดกระสุนแบบอัตโนมัติได้ มีอัตราการยิงเร็วต่อเนื่องที่ สามถึงเก้า นัดต่อนาที ส่วนที่เด็ดของมันนั้นก็คือ ถ้าใช้กระสุนพิเศษแบบ เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พวกมันจะมีระยะยิงไกลมากถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นระบบปืนใหญ่อัตราจรที่ทรงพลังมากๆ อีกรุ่นหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับ และถ้าเกิดว่าทางเยอรมนีส่งปืนใหญ่อัตราจรชนิดนี้ให้กับทางยูเครนเมื่อไหร่ ก็จะเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับยูเครนขึ้นไปอีกขั้นอย่างแน่นอน คุณผู้ชมครับ และการมาของอาวุธหนักที่ทางฝั่งพันธมิตรของยูเครนส่งมาให้พวกเขาอย่างต่อเนื่องนั้น ก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญทางการทหารหลายๆท่าน ออกมาวิเคราะห์ว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสงครามครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะเราจะได้เริ่มเห็นแล้วว่าทางฝั่งของยูเครนนั้นเริ่มที่จะสามารถตอบโต้กองทัพรัสเซียได้ดีมากขึ้นทำให้การบุกของรัสเซียนั้นต้องถูกตรึงให้อยู่กับที่ไม่สามารถที่จะรุกยึดพื้นที่ของยูเครนต่อไปได้อย่างง่ายๆ ส่วนปัญหาเดิมๆของรัสเซียก็คือ พวกเขานั้นไม่สามารถครองน่านฟ้าของยูเครนได้อย่างสมบูรณ์ เครื่องบินรบของรัสเซียที่นำมาใช้ในสงครามครั้งนี้ คาดว่าจะมีจำนวนที่ไม่เพียงพอ และอาวุธต่างๆของพวกเขายังมีความแม่นยำที่ไม่มากนัก จึงทำให้ปฏิบัติการภารกิจต่างๆของกองทัพอากาศรัสเซียเป็นไปอย่างจำกัด ส่วนข้อได้เปรียบของรัสเซียในด้านหมัดยาว หรืออาวุธจำพวกขีปนาวุธร่อนนั้น ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขามีฐานยิงที่ไม่มากพอ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเราเปรียบเทียบฐานยิงจรวดร่อน เรือรบของรัสเซียกับเรือรบของสหรัฐอเมริกาแล้ว เราจะเห็นได้เลยว่าเรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกาชั้นอาลีเบิร์กนั้น จะมีแท่นปล่อยขีปนาวุธร่อนจำนวนมากถึง เก้าสิบ ลูกต่อลำเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งของรัสเซียเรือรบของพวกเขานั้นส่วนใหญ่จะมีแท่นปล่อยขีปนาวุธร่อนน้อยกว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามาก อาทิเช่น เรือฟริเกตชั้นกิโกโลวิตจะมีแท่นปล่อยขีปนาวุธร่อนเพียงแปดเซลล์เท่านั้น เรียกได้ว่าต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยครับ และถ้าหากว่าพวกเขานั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ คือไม่สามารถใช้เครื่องบินรบ หรือว่าหมัดยาวต่างๆของตนเข้าถล่มปืนใหญ่สนาม ปืนใหญ่อัตราจรของทางฝั่งยูเครนได้ กองทัพรัสเซียเองก็คงจะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับ ว่าทำไมขบวนรถถังของรัสเซียนั้นถึงได้ถูกโจมตีให้ย่อยยับได้ขนาดนี้ เหตุผลจริงๆของเรื่องนี้นั้นเป็นเพราะอะไรกันแน่ แอดมินก็รอฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆอยู่เช่นเคยนะครับ และก่อนจากกันนะครับคุณผู้ชม แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ยังเข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยครับ แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ